สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.6 นะคะ วันนี้มาเจอกันในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ ใน หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องงานอาชีพนะคะ ในวันนี้จะมาสอนในเรื่องแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องคุณธรรมในการประกอบอาชีพนะคะ จะมีตัวชี้วัดอยู่ 2 ตัวชี้วัดคือวง2.1 ป.6/1 สำรวจตนเองเพื่อวางแผนในการเลือกอาชีพ และง2.1 ป.6/2 ระบุความรู้ความสามารถและคุณธรรมที่สัมพันธ์กับการประกอบอาชีพที่สนใจนะคะ เรามาดูต่อค่ะ สาระสำคัญก็คือ ระบุความรู้ความสามารถและคุณธรรมที่สัมพันธ์กับอาชีพที่สนใจ สามารถใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนและตัดสินใจในการเลือกอาชีพได้นะคะ <coughs> ต่อค่ะ เด็กๆดูนะคะ นักเรียนคิดว่าคุณธรรมใดเกี่ยวกับการประกอบอาชีพบ้างยกตัวอย่างค่ะอย่างเช่น ความซื่อสัตย์ความขยัน ความอดทน ความยุติธรรม และความรับผิดชอบนะคะ วันนี้จะให้เด็กๆนั้นได้แบ่งกลุ่มนะคะ ออกมาเล่าคุณธรรมในการประกอบอาชีพหน้าชั้นเรียน และร่วมกันแลกเปลี่ยนสนทนาความคิดเห็นกันนะคะ เรามาดูต่อค่ะ เรามาดูสถานการณ์และช่วยกันวิเคราะห์นะคะสถานการณ์ที่1ค่ะ จอมทัพขายของชำอยู่ใกล้ตลาด อยู่มาวันหนึ่งมีลูกค้าที่คุ้นเคยกันดีมากนะคะ ซื้อของในร้านแล้วลืมรับเงินทอน จอมทัพจึงนำเงินทอนนั้นไปคืนให้ลูกค้าถึงบ้านนะคะ แน่นอน บุคคลใดที่นักเรียน แน่นอน ต่อไปที่2นะคะ เกิดพลขายของชำเช่นเดียวกันอยู่ใกล้ตลาดนะคะ อยู่มาวันหนึ่งมีลูกค้าที่คุ้นเคยกันดีมากนะคะ ซื้อของในร้านและลืมรับเงินทอน เกิดพลนั้นเก็บเงินทอนไว้ใช้ เองโดยไม่นำไปคืนลูกค้า เด็กๆดูนะคะว่าเป็นยังไง บุคคลใดที่นักเรียนควรนำไปเป็นแบบอย่างในการประกอบอาชีพ ก็ต้องเป็นใครคะ จอมทัพ เพราะจอมทัพนั้นมีความซื่อสัตย์นะคะ สุจริตต่ออาชีพของตัวเองนะคะ เมื่อมีลูกค้าที่ลืมเงินทอนก็นำเงินทอนนั้นไปคืนเขานะคะ ต่อไปค่ะ การประกอบอาชีพอย่างมีคุณธรรมเป็นอย่างไร ก็คือเป็นการสร้างผลผลิตและรายได้ โดยไม่เกิดความเดือดร้อน หรือเบียดเบียนผู้อื่นนะคะ อย่างเช่นจอมทัพที่ไม่ได้เบียดเบียนใคร ส่วนเกิดผลเนี่ยนะคะ เป็นการเบียดเบียนนะคะ เพราะว่าไม่ยอมนำเงินนั้นไปคืนให้กับเจ้าของนะคะ ถ้าประกอบอาชีพอย่างมีคุณธรรมแล้วจะเกิดผลอย่างไรแน่นอน จอมทัพเมื่อนำเงินไปคืนกับคนที่ลืมเงินทอนไว้ จอมทัพก็จะเป็นยังไงคะ จอมทัพก็จะได้รับความชื่นชมนะคะ จอมทัพก็จะได้รับความชื่นชมและไว้วางใจจากลูกค้า จอมทัพก็จะมีฐานลูกค้าที่มาก จอมทัพก็จะขายของได้ดี ส่วนเกิดพล หากลูกค้านั้นจำได้ว่าลืมเงินทอนแล้วเกิดพลกลับเอาเงินไปใช้แน่นอนความไว้วางใจ ที่มีต่อเกิดพลหรือความเชื่อมั่นที่มีต่อร้านค้าของเกิดพลก็จะลดน้อยลง ลูกค้าก็จะมีน้อยลง ทำให้ผลผลิตหรือผลประกอบการของเกิดพลอาจจะขาดทุนได้ก็ได้นะคะ เรามาดูต่อค่ะ เรามาดูคุณธรรมในการประกอบอาชีพไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ความขยันอดทนความรับผิดชอบความยุติธรรมนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ ฉะนั้นหลักในพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพอย่างมีคุณธรรมอย่างเช่น ความซื่อสัตย์สุจริตความรับผิดชอบนะคะ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการระบุความรู้ความสามารถและคุณธรรมที่สัมพันธ์กับอาชีพที่สนใจ ก็สามารถเป็นข้อมูลในการวางแผนและตัดสินใจในการเลือกอาชีพได้เช่นกันค่ะ